เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับนะที่ช่วงยังมาแรงค่ำๆนะครับผมเอาเป็นยังได้นะครับเพื่อนๆที่เขาแรงเราไปนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเอากสิไปที่วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับในชุดนี้นะครับผมเลขกะเดินมานะครับประมาณ ห้างวดนะครับเนาะห้าหกงวดนะครับในเลขชุดนี้เอาในระยะหวังผลเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งตัวเดียวเนาะนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสำหรับใน ชุดนี้นะครับ เอานะครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกเล่นนะครับตั้งแต่หัวค่ำพุ่นนะตั้งแต่ช่วงบ่าย สี่ห้าโมงนะครับเนาะ ฟ้าลมฝนแห้งนะครับฟ้ามาเลยถือเท่าเนาะนะครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับตกลิ้นนะครับตกมาตั้งแต่โดดแล้วนะครับก็ตกแห้งอยู่บ้านนี้ก็ลิ้นนะยังบ่ทันได้หยุดนะครับเอานะครับผมในช่วงนี้ก็ฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะนะครับไอ้ก็เป็นหวัดหัวสีเศร้าจักหน่อยไข้แหน่จักหน่อยแล้วก็ฝนมาอีกนะครับหลังจากห่อนแห้งนะครับเนาะเอานะครับผมเอาสีมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนนะครับเนาะการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็คือเป็นเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ นะครับเนาะ เข้าที่ใส่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักสิบหลักหน่วยล่างหลักหมื่นหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างสามครั้งบวกหกคงที่ได้เลขตัวเดียวเนาะนะครับเข้ากับสิบวกกันไปเลยนะครับเนาะสี่บวกเจ็ดก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดก็เป็นแปด แปดบวกศูนย์ก็จะได้แปด แปดบวกหกก็จะได้สี่นะครับได้สี่นะครับวิ่งตัวเดียวเนาะสี่นะครับได้สี่นะครับได้ออกหาสี่เนาะ ห้าสี่ตัวนี้นะครับ ห้าสี่นะครับสี่ตัวนี้ก็จะมาที่หลักหน่วยนะครับ นะครับเนาะ งวดต่อมานะครับหลักหมื่นคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองนะครับสี่ สามสิบสอง สี่บวกสองก็จะได้หก หกบวกหกก็จะเป็นสองนะครับได้สอง ได้สองนะครับ เลขออกไปที่สามสองนะครับสามสอง นะครับระยะหวังผลนะครับระยะนี้เนาะนะครับ เลขสองก็จะมาที่หลักหน่วย นะครับ นะครับเนาะนะครับงวดต่อมานะครับ หลักหมื่นเลขห้าหลักสิบ เลขหก ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหกนะครับ สี่บวกหกนะสาม สอง สามเทียบเป็นหก สี่บวกหกก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกก็จะได้หกได้หกนะ ได้หก นะครับ ได้หกนะครับเลขออกไปที่สามหกนะครับ สามหก นะครับ สามหกเนาะ นะครับ อ่างวดต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลขหก หลักสิบบนคือเลขแปด หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง นะครับหนึ่งบวกแปดนะครับตัวนี้หก สามสิบแปด หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้านี่ครับได้ห้าเนาะนะครับได้ห้า นะครับในงวดล่าสุดนี้เลขออกไปที่แปดห้านะครับ แปดห้า นะครับ แปดห้านะครับเลขห้าตัวนี้มาที่หลักหน่วยนะครับ นะครับ มาหลักหน่วยยาวเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ งวดนี้ หลักหมื่นคือเลขหก หลักสิบบนคือเลขสอง หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้านะครับ ห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หกนะครับ ได้หกนะครับนี่นะครับได้หกนะครับ ได้หกตัวเดียวเลยนะครับในงวดนี้นะครับผมสำหรับ หลัก วิ่งล่างตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะนะครับ นะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับได้หกนะครับ ได้หกตัวเดียวแล้ววันที่นี่นะครับพ่อสิบไปเบิ่งสูตรอื่นๆนะครับเนาะเราจะไปดูสูตรอื่นๆนะครับ สำหรับใน เลขนะครับ เด่นนะครับในเลขเด่นนะครับ เข้าสิไปที่สูตรเลขเด่นนะครับ เป็นสูตรสามตัวนะครับเนาะเป็นสูตรสามตัว นะครับในเลขเด่นสูตรสามตัวนะครับก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับ ในสูตรนี้นะครับเป็นเลขเด่นสามตัวในเลขเด่นล่างสามตัวนะครับ นะครับงวดนี้ห้าสามหนึ่งหนึ่งมานะครับ หกสี่สองสองมา สามหนึ่งเก้าหนึ่งมา หกสี่สองสองมา หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งมาสี่สองศูนย์ศูนย์มาเจ็ดห้าสามห้ามานะครับสองศูนย์แปดสองมานะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับศูนย์แปดหกหกมานะครับ แล้วก็สองศูนย์แปดแปดมานะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่หกสี่สอง หกสี่สองนะครับ นะครับหกสี่สองนะครับหกสี่สองนะครับในสูตร ที่สองนะครับเลขสูตรสามตัวเนาะหกนะครับ สี่สอง สูตรสามตัวนะครับ หกสี่สอง แล้ววันที่นี้นะครับผมเข้าไปที่สูตรสามตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรสามตัวเด่นล่างสามตัวนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับเด่นล่างสามตัวนะครับ นะครับ เลขสูตรนี้นะครับเนาะการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยแปดสี่หก นะครับ เลขแปดมานะครับห้าหนึ่งสาม หนึ่งมาหก หกสองสี่ มาสองตัวสี่กับหกสองแปดศูนย์นะครับมาสองตัวสองแปดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเก้ามาห้าหนึ่งสามสามมานะครับ เก้าห้าเจ็ด ห้ากับเก้ามาสองตัวสองแปดศูนย์สองศูนย์มาเจ็ดสามห้านะครับสามมาก็เดินแบบนี้เลยนะครับเดินแบบนี้เลยนะครับมันจะมาแบบนี้นะครับในสูตรนี้เนาะนะครับอันนี้ก็สูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวนะครับ แล้ววันที่นี้ในงวดล่าสุดนี่เจ็ดสามห้านะครับเจ็ดสามห้า นะครับเจ็ดสามห้านะครับเนาะก็มาที่เลขห้างวดนี้ได้แปดสี่หกแปดสี่หกนะครับ แปดสี่หกในตัวนี้แต่ว่าถ้าแปดสี่หกเนี่ยครับเราก็จะไม่เทียบก็ได้นะครับเพราะว่ามันไปติดแปดนะครับมันไปติดแปดในเลขเด่นล่างนะครับมันไปติดเลขแปดนะครับเพราะว่าติดเลขแปดตัวไหนที่ติดเลขแปดเราจะไม่เอานะครับ เพราะว่าแปดมันเด่นอยู่แล้วนะครับเนาะเราจะไม่เอาเราจะไปเอาสูตรที่ไม่มีแปดนะครับไปสูตรที่ ห้าตัวนะครับไปที่เลขเด่นห้าตัวแปดสี่หกไม่เอามันติดแปดเนาะนะครับ ไปที่เลขเด่นห้าตัวนะครับ เด่นล่างห้าตัวนี่นะครับนี่ก็คือเด่นล่างห้าตัวในสูตรนี้ นะครับ มันจะมาเลยนะครับเนาะมานะมาหกนะครับมาสองนะครับก็จะเดินแบบนี้นะมาทุกงวดนะครับตัวนี้มาทุกงวด นะครับมาทุกงวดนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับ เดินแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็นะครับเนาะ ในงวดนี้เนาะนะครับ นะครับในงวดนี้นะครับก็จะได้ไปที่เก้าศูนย์สามสี่หกนะเก้าศูนย์สามสี่หกนะครับในชุดนี้เนาะเก้า ศูนย์ สาม สี่ หก นะครับตัวนี้จะไม่มีแปดนะครับไม่มีแปด นะครับในสูตรนี้จะไม่มีแปด นะครับถ้าเลขสามสูตรนี่นะครับเนาะเลขสามสูตรนี้มันก็จะชนกันไปที่เลขหก ชนกันไปที่เลขหกนะครับ ชนกันไปที่เลขหก นะครับหกนะครับชนหก แล้ววันที่นี่นะครับถ้าเฮาสิไปเบิงนะครับในสูตร หลักสิบนะครับ ถ้าเฮาสิไปเบิงในสูตรหลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับสูตรหลักสิบล่างก็คือสูตรนี้ สูตรนี้เดินดีนะครับหลักสิบล่างตัวนี้เดินดีมากนะครับ นี่นะครับหลักสิบล่างมันจะเข้าหลักสิบนะครับมีเลขยกหาตัวนะครับเข้าหลักสิบ เข้าหลักสิบนะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะหลักสิบตัวนี้นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดมันเรียงตัวไปเลยนะครับที่เรียงเรียงเต็มไปเลยนะครับก็มาที่แปดในหลักสิบนะครับมันจะมาตัวสุดท้ายถึง สี่งวดเลยนะครับหามาหลักสิบนะครับสามมาหลักสิบสามมาหลักสิบแปดมาหลักสิบ งวดนี้นะครับเนาะ ไม่มีเลขแปดนะครับได้ไปที่สองสามสี่ห้าหกนี่คือหลักสิบนะครับ นี่หลักสิบโดยตรงเลยนะครับเนาะ สองสามสี่ห้าหกนะครับก็สอง สาม สี่ ห้าหกนะครับ ถ้าสองสามสี่ห้าหกนะครับมันก็จะชนหกนะ ครับ นะครับแล้วตัวอีกตัวหนึ่งตัวที่ชนก็คือสี่นะครับสี่ สี่นะครับ ชนสี่ นะครับ สองนี่ไม่มีนะครับสองมีสองตัวสามก็มีสองตัว ตัวนี้ไม่มีนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็นสี่กับหกนะครับในหลักสิบเด่นหกรองสี่นะครับ เด่นหกนะครับในงวดนี้นะครับเด่นหก รองสี่ก็คือตัวเด่นรองสี่นะครับ นะครับ นะครับเด่นหกรองสี่ นะครับสองตัวนี้นะครับ เลขตัวชุดนี้เป็นชุดที่เดินยาวนะครับเป็นชุดที่เดินยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหลักสิบอันนี้เป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่น ชนสี่กับหกนะครับชนสี่กับหกนะครับแต่หกนี่มาเลยนะครับหกนะวิ่งตัวเดียวหกหกหกนะครับแล้วก็สี่นี่เป็นตัวรองนะครับ ก็มีสองตัวนะครับสองตัวนะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ สำหรับ ในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ไม่มีแปดนะครับ ชุดนี้ไม่มีแปดนะครับ แต่ว่าชุดที่เข้าไปเทียบชนนะครับชุดที่เราเทียบชนให้นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะ ก็คือสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนี่เอามาเทียบกันแล้วนะครับ นะครับตัวเทียบชนนี่ชนแล้วจะมาเลยนะครับชนแล้วจะมา งวดนี้นะครับชนแปดตัวเดียวนะครับ ชนแปดตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ก็จะเด่นไปที่เลขแปด ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจับสี่จับคู่กันแล้วนะครับก็จะได้สี่แปด หกแปด สองคู่เท่านั้นนะครับสำหรับ สองตัวล่างนะ สองตัวล่างมีเท่านี้นะครับสำหรับในงวดนี้วิ่งตัวเดียวได้หกนะครับ สามตัวหกสี่สอง ห้าตัวเก้าศูนย์สามสี่หก นะครับแล้วก็หลักสิบนะครับตัวนี้หลักสิบนะครับสองสามสี่ห้าหก สิบล่างเนาะนะครับอันนี้สิบ สิบล่างนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับ ก็จะได้ออกมาที่หกกับสี่นะครับในหลักสิบ หกกับสี่ นะครับ ตัวนี้ชนมาตัวเดียวแปดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีมากนะครับตัวนี้ที่เราจับที่แรกนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับสองชุดนี้บวกกันก็เป็นคู่เด่นล่างเลยนะครับ ไปที่เด่นสองคู่นะครับเด่นหกแปดรองสี่แปดนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับแต่ว่ากับอีกสูตรหนึ่งนะครับก็จะมีชนสองตัวก็คือสามนะครับสาม แล้วก็สองนะครับ ก็จะเป็นสองแปดสามแปดเป็นตัวรองอีกสองคู่นะครับ สองแปดนะครับ แล้วก็สามแปด แต่ตัวเด่นเป็นหกแปดนะครับหกแปดตัวเด่น นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับเราพัฒนาโอ้ย สำหรับ สองตัวล่างนะครับเราพัฒนาที่สองตัวล่างนะครับเนาะ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ในช่วงคำเนาะนะครับเอาแอกกระเจียวเพียงสำนีล่ามเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ